กลับมา Inside Asia กันนะคะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยเอาใจคนที่แบบว่าชื่นชอบศิลปินชาวญี่ปุ่น
อ่า
เชื่อไหมที่ญี่ปุ่นตอนนี้นะเพื่อนไปกันเต็มมากเลยเขาบอกว่ามีแต่คนไทยที่นั่น
ใช่เขาบอกว่าคนไทยปีนี้ไปกันเยอะมาก
ถูกเขาบอกว่าขึ้นเครื่องไปนึกว่าไปเชียงใหม่
อ่า
<laughs> ดังนั้น
<laughs> คือมันเหมือนใกล้มากเลยนะคือไปกันเยอะเลยครับ
ถูก ดังนั้นเอาใจนะคะแฟนคลับชาวญี่ปุ่นกันนิดนึงนะคะอายุมิฮามาซากิค่ะซึ่งตอนนี้เธอก็เอาใจแฟนคลับต่างชาตินะคะเปิดโอกาสให้ได้ลงทะเบียนเป็นแฟนคลับของเธอในเว็บไซต์ด้วยค่ะ นักร้องสาวชื่อดังแห่งแดนอาทิตย์อุทัยอายุมิฮามาซากิมีชื่อแฟนคลับของเธอนะคะเรียกว่าทีม อาร์ ยู หรือที่รู้จักกันในหมู่แฟนๆว่า ที เอ ค่ะล่าสุดเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการก่อตั้งทีม อาร์ ยู มาครบ สิบห้า ปีในเดือนธันวาคมปีนี้ทางอายุมิฮามาซากินะคะก็เลยแจ้งผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีม อาร์ ยู ว่าต่อจากนี้แฟนคลับจากต่างประเทศทั่วโลกก็สามารถมาลงชื่อสมัครเป็นแฟนคลับของเธอได้แล้วค่ะโดยในเว็บไซต์แฟนคลับของเธอก็ได้เพิ่มหมวดภาษาอังกฤษเพื่อให้การลงทะเบียนนั้นสะดวกขึ้นโดยผู้ที่สมัครเป็นแฟนคลับของเธอนั้นก็จะมีการเก็บค่าบริการเป็นจำนวน สามพันสองร้อย เยนต่อปีซึ่งจะรวมถึงค่าบัตรสมาชิกแบบดิจิทัลการเข้าถึงเว็บ magazine สุด Exclusive ของทีม อาร์ ยู วอลเปเปอร์สวยๆของอายุมิสามารถเข้าไปอ่านบล็อกของอายุมิได้แล้วก็เข้าไปชมวิดีโอต่างๆของเธอสามารถเข้าชมแกลเลอรี่เฉพาะของทีม อาร์ ยู แล้วก็ยังได้อีเมลอวยพรวันเกิดจากทีม อาร์ ยู รวมถึงข่าวสารพิเศษก่อนใครที่จะส่งให้ทางอีเมลอีกด้วยนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีสิทธิพิเศษต่างๆมากมายทั้งการซื้อของที่ระลึกราคาพิเศษและการจองตั๋วชมคอนเสิร์ตและเข้าร่วมอีเวนต์พิเศษต่างๆอย่างไรก็ตามมีกระแสบอกว่าการที่ตัวแม่อย่างอายุมิฮามาซากิได้เปิดรับสมาชิกแฟนคลับจากต่างชาติก็เพราะว่าล่าสุดผลงานใหม่ของเธอกับซิงเกิล
อ๋อโอเค ได้ครับ
Terminal ไม่สามารถติดชาร์ต Oricon Top ยี่สิบได้เป็นครั้งแรกทำให้มีการประกาศเปิดรับสมาชิกแฟนคลับเพิ่มรวมถึงลดราคาสมาชิกต่อปีจากเดิมอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน เยนเหลือเพียง สามพันสองร้อย เยนต่อปีอีกด้วยค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเจ๋งเลยนะครับเนี่ย
โอ้ โอ้แต่เพิ่งรู้ว่าแบบเป็นสมาชิกแฟนคลับจะต้องเสียตังค์ด้วยอ่ะ
โอ้ก็คืออาจจะแบบว่ารวบรวมเงินกันอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ส่งสิทธิพิเศษให้กับแฟนๆ
เออ ใช่ก็อาจจะเนอะบางคนก็คิดว่าโอ้ยได้ใกล้ชิดได้อีเมลวันเกิดถือว่าคุ้ม
อ่า ใช่แล้วครับผม
เนอะ